ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ ของช่องประสิทธิภาพ ติดลบเปอร์เซ็นต์เป็นสีแดง ไม่ได้เรียกว่าช่องติดแดงนะครับทุกคน ตัวเลข ช่องประสิทธิภาพเนี่ย คือตัวเลข ที่อ้างอิงจาก 28 วันที่ผ่านมา ว่าช่องเรา พัฒนาหรือว่าแย่ลง ถ้าพัฒนาขึ้น มันก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์บวกเป็นสีเขียวๆนะครับ ถ้าแย่ลงมันก็จะติดลบเปอร์เซ็นต์ เป็นสีแดง ไม่ใช่ช่องติดแดงนะครับ ตรงนี้ เอาไว้ดูว่าการเข้าถึงของเรา ดีขึ้นไหม หรือว่าแย่ลง ผู้ติดตามเราเพิ่มขึ้นไหม ใน 28 วันที่ผ่านมา การรับชมวิดีโอเรา มีคนเข้ามาดูเยอะไหม เราเช็คจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้ามีคนเข้าถึงเยอะ มีคนเข้าดูเยอะ ผู้ติดตามเยอะเพิ่มขึ้น มันก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์เป็นสีเขียวทุกช่องนะครับ